ความภาคภูมิใจนะครับผมก็ภูมิใจครับที่ตัวเองได้มีโอกาสติดทีมชาติแล้วก็รับใช้ชาติ การที่ผม ได้ใส่เสื้อแล้วก็ติดป้าย ธงชาติไทยนี่มันเป็นอะไรที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตผมเลยครับ ผม เป็นพิการทางด้านสมองครับ ตอนคลอดคลอดเอา เท้าออกก่อนครับแล้วก็คลอดด้วยหมอตำแยครับ ก็เลยทำให้สมองขาดออกซิเจนในท้องแม่ครับเราอยู่บ้านใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าน้อยใจครับว่าทำไมเราเป็นคนพิการคนเดียวว่าพอเราได้เข้าโรงเรียนแล้วคราวนี้ก็เจอคนพิการหลายๆคนอ๋อก็ทำให้เราแบบความคิดเปลี่ยนไปแหละครับ ก็เริ่มเรียนที่โรงเรียนศรีสังวาลขอนแก่นครับอยู่จังหวัดขอนแก่นครับจบมาจากศรีสังวาลก็ไปเรียนต่อที่มหาไทยครับ จบชั้นม สาม แล้วก็ไปเรียนที่อาชีวะพระมหาไถ่จังหวัดชลบุรีครับ ก็ผมเริ่มเล่นกีฬาตั้งแต่เข้าศรีสังวาลครับเริ่มเล่นตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบครับ ตอนแรกเขาก็จัดกีฬาสีประจำโรงเรียนนะครับก็เลยอยากลองเล่นก็เลยมาเล่นบ็อกเซียดูครับ ผมว่าผมชอบมันนะมันเป็นกีฬาชนิดเดียวที่ผมเล่นได้ครับผมว่าตอนที่เล่นบ็อกเซียมันทำให้เราแบบได้ใช้จินตนาการด้วยครับแล้วมันก็ ผ่อนคลายมันสนุกครับจินตนาการว่าจะทำให้ลูกนู้นลูกนี้แก้แก้ปัญหายังไงครับ พอเล่นกีฬานักเรียนเสร็จแล้วก็ไป กีฬาแห่งชาตินะครับ พอกีฬาแห่งชาติก็ประมาณอายุราวๆ สิบ สิบ สิบสี่ครับ ที่เราไป ทัวร์นาเมนต์ที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือที่ พารา สองพันสิบหก ที่ริโอครับ ตอนนั้นผมได้สองเหรียญทองครับทั้งประเภททีมแล้วก็บุคคล ก็เป้าหมายก็ผมคิดว่าผมจะต้องไปป้องกันแชมป์ที่ญี่ปุ่นให้ได้ครับพาราลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้เหรียญทองนะครับ
แกเป็นคนที่ว่าตั้งใจฝึกซ้อมนะฮะแล้วเป็นการฝึกซ้อมที่ดี ครับผมนิสัยส่วนตัวของแกก็ เป็นคนที่ ไม่ไม่ชอบไปยุ่งกับใครมากแกจะเป็นคนที่ว่าตั้งใจฝึกซ้อมได้ดี
ก็ผมก็อยากฝากไว้นะครับผมก็เป็นคนพิการคนหนึ่งครับที่ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้ เราก็ต้องแบบมุ่งมั่นนะครับแล้วก็อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคครับ แล้วเราก็พยายาม ฝึกฝนทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับแล้วผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนสามารถทำได้ครับ
<laughs>